ความผิดเกี่ยวกับเงินตรา 240 ปลอมเงินตรา 241 แปลงเงินตรา 244 มีไว้เพื่อนำออกใช้ โดยรู้ว่าเป็นของปลอมตามมาตรา 240 หรือมาตรา 241 245 รู้ว่าเป็นของปลอมยังขืนใช้ 249 ทำบัตรหรือโลหะ มีลักษณะและขนาดคล้ายคลึงกับเงินตรา ความผิดเกี่ยวกับเอกสาร 264 ปลอมเอกสาร 265 ปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการ 266 ปลอมเอกสาร 5 อนุ 267 แจ้งให้พนักงานจดข้อความเท็จ 268 ใช้หรืออ้างเอกสารมาตรา 264 ถึงมาตรา 267 269 ประกอบการงานรับรองเอกสารเท็จ ความผิดเกี่ยวกับบัตรอิเล็กทรอนิกส์ 269/1 ทำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอม 269/4 ใช้ หรือมีไว้เพื่อใช้ตามมาตรา 269/1 269/5 ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ 269/7 กระทำเกี่ยวกับบัตรอิเล็กทรอนิกส์